วันนี้นะครับจะมารีวิวกีต้าร์ Enya นะครับผมรุ่น ED40 นั่นเองนะครับผม ตัวนี้มีที่มาที่ไปนะครับผมเดี๋ยวค่อยว่าตัวนี้เป็นทรง dreadnought เคลือบด้านมีทั้งโปร่งธรรมดาโปร่งไฟฟ้าราคาประมาณ 3,000 กว่าบาทผมว่าถูกใจวัยรุ่นหลายๆคนแน่นอนครับตัวเนี้ยมันเป็นพี่น้องกับตัวที่แล้ว ที่ตัวที่ผมรีวิวไปคืออย่างกับ Taylor ตัวที่แล้วนะ ตัวนี้เป็นพี่น้องกันเลยเดี๋ยวค่อยว่ากันไปชมคลิปรีวิวก่อนเลยครับผม สุดยอด โธ่ ไม่เลวเดี๋ยวผมแจ้งอยู่2เรื่องก่อนที่ติดไว้เรื่องที่แรกครับ ตัวนี้นะครับ นี่ จะติด pickguard หรือไม่ติดก็ได้ pickguard คือสีแดงๆเนี่ยแจ่มๆตัวเนี้ยเอาไว้กันรอยเวลาดีด pick เนาะกีตาร์จะได้ไม่เป็นไร จะติดหรือไม่ติดก็ได้นะครับส่วนเรื่องที่2ตัวเนี้ยมันเป็นญาติกับไอตัวอย่างกับ Taylor รุ่น EAG40 รุ่นที่ผมรีวิวไปรุ่นที่แล้วโหฮอตมากขายดีมากรุ่นเนี่ยเป็นพี่ชายเดี๋ยวมาดูกันทำไมเป็นพี่ชาย นี่คือทรงตัวอย่างกับ Taylor จะเป็นทรงนี้ นี่ เยอะมากเยอะมาก นี่คือทรงดี นี่ดูกล้องกัน เห็นไหมครับ มันสเปคมันอะเหมือนกันหมดเลย ต่างแค่ทรง นี่คือทรง Dreadnought ที่ผมรีวิวตอนวันนี้เนาะเหมาะสำหรับตีคอร์ด ตอนนี้ GA ก็สามารถจะ picking เพราะเบสจะน้อยหน่อย แล้วแต่ชอบเนี่ยตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ เอาตัวนี้ ตัวนี้ไม่เอาเอาตัวนี้ รักพี่เสียดายน้องชัวร์ โอเค ตัวนี้นะครับก็เป็นทรงดีก็เหมาะกับตีคอร์ดอยู่แล้วเนาะแล้วก็มามีภาคไฟฟ้า 2 แบบ มีทั้ง gtone 3 แล้วก็ fishman fishman นี้จะประมาณ 4,000 กว่าครับ คือจะมีไมค์ทำให้เสียงธรรมชาติยิ่งขึ้น ตัวเนี้ยเจ็บแต่จบแน่นอน ตัวนี้ ข้อดีของมันสำหรับผมสวยคุ้มมาก คือแทนที่จะซื้อกีตาร์มา 2-3 พันเนี่ยอาจจะ up เงินมาอีกนิดนึงอ่ะได้เนี่ยผมว่าคุ้ม เพราะว่าเสียงกังวานมากเนาะแล้วก็ นั่นแหละสุดยอดข้อที่ผมไม่ชอบก็คือภาคไฟฟ้าครับ สายจะสูงเล่นยากหน่อย แต่ว่าต้องเอามา set up แต่ไม่ต้องห่วงที่นี่ set up ให้ได้อยู่แล้ว เล่นง่าย ชัวร์ป้าบเหมาะกับใครหนึ่ง ผู้เริ่มต้นที่อยากได้กีตาร์ที่อยาก up มานิดนึงนะเมื่อกี้เพิ่งพูดไปเลย <laughs> up ไปอีกนิดนึง เจ็บแต่จบไม่ต้องซื้อเยอะแยะหลายตัวเนาะสองคือผมลองภาคไฟฟ้าละออกงานได้สบาย ชัวร์ป้าบ ชิวๆเลย ตัวไหนไม่ชัวร์ผมก็บอกว่าไม่ดีเนาะ ไม่มีอะไรมากละตัวนี้ ก็ ถ้าชอบตัวนี้ นะ มาลองได้ที่ร้านเต่าแดง มาลองเต็มที่เลย อยู่นครปฐมนะครับ แต่ถ้าหากไม่สะดวกมารับเองนะครับทางเราก็ยินดีจะส่งทั่วประเทศถึงหน้าบ้านเลยนะครับผม ตัวนี้ลดได้เลย 20%แล้วก็ของแถมกระโปรงกระเป๋า ทีเดียวจบ ตึม <laughs> สามารถสอบถามได้ที่ Line Official @ นะครับ เต่าแดง หรือเบอร์โทร 0970179500 นะครับ ถ้าอยากมาดูหลากหลายมุม เหมือนมาดูด้วยตัวเองที่ร้าน ไปดูรูปภาพได้ที่เว็บเต่าแดงมิวสิกผมแปะไว้ด้านล่างละ ไปดูกันเลย ไปดูเถอะผมถ่ายไว้หลายรูปมากเหนื่อยนะ <laughs> โอเค ไม่มีละก็ย้ำกันทีนะครับ การซ้อมเป็นหน้าที่ของคุณครับ แต่เครื่องดนตรีครับ เป็นหน้าที่ของเต่าแดงครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม ตัวนี้ พี่ชายของ Taylor